ลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ยุคกลางนะครับ เป็น เป็นลูกอมแบบ ผสมบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์ทองครับ เขาเรียกบรอนซ์น้ำมันนะครับอันนี้เป็นแบบหนานะครับ ทาทาหนา ครับจะมีแบบบางก็มีครับ แบบคลุกผงบรอนซ์ก็มีอันนี้ส่วนมากยุคกลางจะ ทาบรอนซ์หนาครับเห็นไหมครับยังมีรอยเหมือนแบบน้ำมันเหนอะๆอยู่ครับแต่แห้งแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ มีรอยบรอนบรอนทองผสมน้ำมันหนาๆนะครับ เหนอะหนาครับ เม็ดนี้น่าจะอยู่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับยุคกลางครับเพราะว่ายุคต้นสร้างปี หนึ่งหก นะครับ นะครับ เป็นเนื้อผงพายกุมารที่เหลือจากการสร้างพระขุนแผนนะครับ นี่ครับผงพายด้านในจะเป็นสีเทานะครับผม นี่ครับ ทาบอลหนาเป็นสูตรการผสมบรอนทองกับน้ำมันที่ ไม่ค่อยเหมือนใครครับ ดูแล้วมองดูง่ายครับ นะครับ นี่ห้าสิบปีแล้วยัง สีข้างในยังสุกสดใสอยู่ครับอันนี้จะเขาเรียกบรอนบรอนส้มครับ นะครับมีรอยเหนอะนะครับ ทา ผสมน้ำมันน้อยบรอนทองหนา ทาหนาครับอันนี้ นะครับ ดูรอยแตกปริตามอายุครับแตกปรินะครับตามอายุครับเป็นธรรมชาติมากครับเจออย่างนี้นี่ จัดว่าแท้เลยครับ นะครับ นี่มีรอยกระท้อนนิดหน่อยครับมองเห็นผงพายด้านใน บ้านเก่าเสาโยก็ยังเจอหนึ่งลูกนะครับ นี่ครับ ผงพายด้านในจะเป็นสีเทานะครับ ผงพายกุมารนั้นโด่งดังของหลวงปู่ทิมนะครับ นะ ถ้าใครเคยเห็นของแท้ดูรอยปริแบบนี้นี่ กำไม่ปล่อยอ่ะไปเจอที่ไหนอ่ะ นี่ครับ นี่ครับ ปลอนน้ำมัน ทาหนาๆจนแบบ เขาเรียกว่าเหนอะเหนอะจนแบบติดเป็นก้อนแห้งๆดูครับ เอานิ้วปาดยังไม่นั่นเลยครับ กล่องนี้เจ้าของยังจำไม่ได้เลยว่าได้มาจากที่ไหน ดูครับ ดูความสุขครับ สุขของบรอนที่อยู่ในน้ำมันนะครับ เจอกระแสงนีออนหน่อยนี่เล่นไฟเลยโอ้โห บอลทองเก่ากับบอลทองยุคใหม่เนี่ย ดูง่ายนะครับ ดูดูดูง่ายเลยต่างกันเยอะ นี่ครับ รอยย่นรอยยุบนะตามอาอายุนะ ดูสีครับ นี่เกือบค่อนๆจะไปทางยุคต้นด้วยเนี่ยแต่ยุคต้นนะจะมีผงยาจินดามณีผสมกับผงพายกุมารอยู่ครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นผงพายกุมารอย่างเดียวเพราะเป็นสีเทาๆครับ ลองดูครับ ถ้ามีโอกาสจะไปออกบัตร